เฮ้ยแต่รู้สึกว่าหลังๆนี่คนทำก็จะทำแบบว่าให้มันทำลายบ้านได้นะเขามาดูช่องเราหรือเปล่านะก็เห็นว่าไอ้พวกสองคนนี้มันอวดเก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับก็สวัสดีนะครับอยู่อยู่กับผมซันชินนะครับ ในวันนี้ผมจะมา ผมจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ
ต่อไปนี้มันคงไม่ตื่นเต้นแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามีตัวใหม่มาก็บ้านพังทั้งนั้นเลย
ดูดิฉันฉันยิงโดนหางปลาฉลามนี่
ตอนนี้ชินกระดอนทำอะไรอยู่
ดิ้นดิ้นหักตายเลยเห็นปะ
ให้สัมภาษณ์
อ๋อนี่คือมันดิ้นเจ็บแหละ
อ่า ชินทำยังอยู่
เจ็บมันเจ็บ
และนี่ก็คือบ้านที่ประตูนั้นโอ้
กำลังขุด
ขุดของโอเค
ผมโคตรขัดใจประตูบ้านนี้เลยนะครับ
ใช่
ไม่ขึ้น
อ่าเปิดประตูไปเนี่ย
แล้วขึ้นไงอะ
โอ้เห็นที่ไรขัดใจทุกทีอะไรทุกคนมาดูซิว่าบ้านนี้จะรอดหรือเปล่านะอยู่ชั้นไหนดีอ๋อเออเรามาอยู่ในนี้แล้วกันทุกคน
นี่ฉันกำลังทายอยู่อย่าเพิ่ง นะครับทุกคนตอนนี้
อ่าตรงนี้หวังว่ามันจะทำลายตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้คือบังเกอร์ที่แข็งแรงที่สุด
เรากำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้นั้นเรากำลังแบบ
ไอ้นี่สำหรับยกได้นะ
โอ้ยโอ้ยฉลามตัวนายใหญ่เหลือเกินโอ้โอ้ทำไมฉันสั่นวะ
เราขุดอยู่ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเป็นไรเอ้ยทำไมฉันโดนดูด
ใช่กำลังอันนี้อันนี้ อันนี้ผมผมอันนี้ผมสร้างเองนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้น นายทำอะไรฉลามนายทำอะไร
บ้านนี้ผมก็สร้างเอง
ใครจะใครจะช่วยสร้างเราผมช่วยครับผมพี่
เอาทุกคนเรามาอยู่ในนี้ใหม่นะฮะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ
ครับเดี๋ยวผมดูวินของผมก่อนวินของผมโต
แผ่นดินไหวนั่นแผ่นดินไหวนะ
เรามาเริ่มกันเลยทุกคน
ยังเนี่ย
let's go พ่อครับแม่ครับผมรักพ่อกับแม่มากเลยนะฉลามฉันก็รักนายเหลือเกินนะคือเพื่อนคนแรกของฉันแล้วก็คนสุดท้ายที่อยู่กับฉันไปตลอด
เหลืออีกห้านาทีนะเพื่อน นี่นะ นี่นะทุกคน นี่คือบ้านของเราหลังเล็กไปหน่อย
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ไม่แตกว่ะเฮ้ยหรือว่าเราจะรอดแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ๊ย
ในบ้านกระเด็นเลย
ทุกคนทุก
กระจกไอเขียวมันทำ
เดี๋ยวฉลามจะยืนนะ
คนทุกคนตอนนี้
ฉันลอยฉันลอยฉันลอย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมรอมาหลายวันแล้วเนี่ยวินของผมยังไม่โตเลย
เฮ้ย โอ้ยรู้สึกว่าบ้านเกิดเป็นว่าไอ้
โอ้
แต่ตอนนี้นะครับไอเขียวมันระเบิด
ฉลามนายไปแล้วเหรอ
มันดูฉันออกไปข้างนอกอ่ะบ้านมันสั่นมันดูฉันออกไป
บ้าน มันระเบิดกระจกบ้านผมนะครับ
โอ้ยอ้า
ไม่เฮ้ยแค่หนึ่งบาทมันจะไปหัวร้อนอะไรเล่า
เดี๋ยวเรามาดูสร้างบ้านแล้วกันโอ้โห
มันทำอะฮะ มันทำอะมันทำแล้วมันต้องหัวร้อนสิเฮ้ย
บ้านนี่แบบว่ากระจุยกระจายเลยเจ้า aircraft ช้างนี่มันโอ้โหจริงๆเลย
เอาแค่หนึ่งบานเองไม่ใช่สองบาน
ดูดิโหแหลกมากด้วย
ห้าบาทได้ปะ
เฮ้ยแต่มันอ่ะอ่ะคือ
มีอะไรให้ทำมั่ง
อะไรสัตว์ที่อยู่ในบ้าน
เฮ้ยอย่าอย่าขโมยเล็ก
ไม่ได้ขโมย
แต่ว่าส่วนที่เราอยู่คือไม่เป็นอะไรเลยนะและนี่ก็
หาของอยู่
อ่ะครับ
คือเป็นตึกเลยนะฮะเป็นตึกสำนักงานทุกคนเข้ามาอยู่เลยฉลามโอ้โหดู
ไอ้บริษัทเล่นหลาม
สารรู้จักกับไฟแช็กอ่ะ
นี่สามารถขึ้นลิฟต์ได้ด้วยฉลามมาขึ้นลิฟต์กันไปด้านบนเลยไม่อยากอยู่สูง
รู้จัก เฮ้ยชินคุณผู้ชม
<laughs>
โอ้โหดูนี่ลิฟต์ความเร็วสูงโอ้โห
อยู่ เอ่มคุณผู้ชมครับ
แล้วมาฐานทัพโง่ๆนั่นอีกโอ้โห
ดูชั้นสี่ชั้นห้าแล้วเนี่ย
ตอนนี้ครับ ชินกำลั
สุดเลยอ้าวสุดแล้วเหรอ
งคราฟของ
อ๋อนี่ลิฟต์จีนมะเนี่ยฮะ โอ้ย
แต่ถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ลิฟต์ฆ่าพวกเราตาย ยังไม่ทันถูกสัตว์ประหลาดฆ่าเลยเนี่ยเอาทุกคนเราไม่ต้องขึ้นลิฟต์ดีกว่าอยู่ตรงนี้เลยว้ามาเลย
เดี๋ยวฉันควบคุมธุรกิจก่อนนะฉันทำธุรกิจก่อน
โอ้โหนายทำอะไรอยู่ธุรกิจของนายเนี่ย
อ๋อฉันกำลังไอ้นี่อยู่วาดรูปวาดรูป
โอ้โห
เฮ้ยช
ว่าธุรกิจเนื้อปิลาฉลามแดดเดียว
นยันโอ้เจ็บ
ฉันทำกบย่างกบกรอบไง
อ้าวทุกคน
ใครยิงวะ
นี่นายบังอาจมาฆ่าเผ่าพันธุ์ฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
ผมไม่ผมผมไม่ได้ทำ
ใช่ใช่เอ้ยโอ้โหออเดอร์สินค้าเต็มไปหมดเลยแป๊บนึงนะ
ผมก็ไม่ได้ทำว่าผม
เยอะจริง
ดูดิ
สร้างบ้าน
โอ้ยอ่านว่าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยซันซันซัน
อ๋อมันเป็นชื่อเป็นรหัสลับไง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ว่าไงว่าไง
ไปบ้านแม่มดกันไหม
โอ้ยมาทุกคนเรามาดูเลยดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะตึกนี้จะแหลก
ไม่เอาหายาก
ผมเจอเนี่ยเพื่อนเจอแล้วเนี่ย
เป็นเสี่ยงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าตึกนี้แหลกเป็นเสี่ยงๆรับรองคอมผมแหลกแน่นอนนะครับเริ่มเลยดีกว่า
ไหนเพื่อน
เมื่อกี้เป็น
ทุกคนนี่เจ้า aircraft
ใครก็อย่าไปจุดเทียน
หนึ่งนะ
มาเลยเริ่มอยู่ตรงนี่เลย aircraft มาแล้วฉลามมาทำธุรกิจกันดีกว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทันทีนะเพื่อ ใค คุณผู้ชมไม่ต้องไปจุดที เอ็น ทีนะครับไม่งั้นบ้านบึ้มแน่เลยครับ
จะลงลิฟต์ก่อนนะจะบอก
ใช่ไหมชิน
ใช
นายจะรอดหรือไง
่
เราเคยลองมาแล้ว
ก็ยังอยู่ดีนะตอนนี้
ใช่พวกเราเคยลองมาแล้วนะเพื่อน
เฮ้ย
บ้านหายไปเลย
นี่มาทำลายบ้าน
ตอนนั้นอ่ะเพื่อนผมตายตอนเพิ่งเล่นใช่ไหม
เราเฮ้ย
เฮ้ยมันกัดกัดสายลิฟต์ของฉันลิฟต์
ตอนที่เราแบบซ่าอยู่มันใช่ไหม
นอน
ฉันหล่น
เพื่อน
เลย
มาเลย
เพื่อนอยู่ดีๆอ่ะ
และนี่ก็คือสภาพตึกนะฮะ
เพื่อนอ่ะอยู่ดีๆนะก็มาด้านหน้าผมแล้วก็
โอ้ดูมันทำลายแบบกระจุยกระจายมากตรงนี้
ผมก็ฆ่าเขาไปไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะมาบังผมทำไมอ่ะ
เก้าอี้ลอยได้ด้วย ตรงลิฟต์นี่ก็โดนทำลายด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 ผมตายแล้ว
ใช่ลิฟต์ลิฟต์มันหล่นลงมาเลยอ่ะแบบว่า
ตอนนั้นอ่ะตอนเพิ่งเล่นแต่ตอนนี้เล่นมาหลายวันแล้ว
มันฉันอยู่ตรงแล้วมันก็ลิฟต์มันหล่นลงมาเลยโดนกัด
นี่นะครับ มันมีบั๊กอยู่ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นแล้วลิฟต์ก็หล่นลงมา โอเค
เนี่ย
ใช่
เข้าใจไหนลองดูดิลิฟต์หล่นลงมาแบบไหน
นี่ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ตอนเนี้ยมัน
มันโหดมากๆเลย
ลิฟต์ตกเนี่ย
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหลายวันแล้วเนี่ย
โอ้โห สรุปบ้านนี้ก็ไม่รอดนะฮะโอ้ตั้งแต่บ้านแรกก็ไม่รอดแล้วทุกคน
ตอนนั้นอ่ะที่ผมแบบ นอนแบบที่ผมเล่นโหดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูบ้านสุดท้ายแล้วกันเป็นบ้านท่าไม้ตายของเราไปดูซิครับว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ
มีดาบ enchant ใช่ไหม ผมมาลองมองมาที่ดาบผมอยู่ดีๆดาบของผมก็มีสองอัน
และบ้านนี้ก็คือบ้านท่าไม้ตายของเราบ้านปิดท้ายนั่นเอง
มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับเพื่อน
เร็วๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาไปบ้าน
ไม่ใช่บ้านจรวดนะทุกคน
ของดี
แม่มดกัน
เพราะบ้านจรวดนั้นตกอับไปแล้วนะ
ไป
เรา
ครับ
ไปนี่วัน
ไม่ไปนะเราไม่ไป
ใครเข้าไปอยู่แล้ว
โอเค
มาเราเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ดีกว่าถึงแม้ว่าบ้านนี้ประตูอาจ
เพื่อนไม่อยากกินซุปเห็ดหรอ
นายนายก็ไปหาวัวเห็ดสี
จะอันตรายนิดนึงนะครับต้องเปิดเป็นใช้เลเซอร์ แต่ว่าก็นั่นแหละนะ มันก็ทำให้เราอยู่ปลอดภัยได้ ตรงนี้คือส่วนที่ปลอดภัยมากๆเลยนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยจากเจ้า
ตอนนี้นะครับทุกคน
ตอนนี้ผม กำลังหาเนื้ออยู่
aircraft shark หรือเปล่า มาแล้วฉลามจะเปิดแล้วนะ เปิดให้มันฆ่าเราแล้วฉลาม
ตอนนี้เนี่ยก็ผม
โอเค
หลบก่อนเฮ้ย
ผมแบบ
โอ้ทุกคน
ผมเล่นสนุกมากเลยนะครับทุกผู้ชม
มาทำลายบ้านเราต้องเดินหน่อยเดินเหยียบหน่อย
โอ้
ทุกทุก
มันจะได้แบบ
อาหาร
ท่าน
ว่าไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
โอ้อาหารที่กิน
เข้ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าเจ้ากบ ล่างสุดเลย
เออตรงซอกนี้น่าจะรอดอยู่เปล่า
ได้กินแต่ทำไมไม่ได้กินวะ
ว้าวโอ้มันตีซอกนี้เลย
ตอนนี้เพื่อน
โอ้มันรู้ด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนโอ้โห
ตอนนี้เพื่อนนะนี่นะครับเปิดกบหลังนะครับไอดอลของเขาเลยใช่ไหม
สงสัยมันได้ สงสัยฉันเป็นฉลามเหมือนกันมันไม่ได้กินฉันหรอก
โอ้โห รู้สึกว่าตัวนี้มันจะทำให้เฮ้ย
อ้าว
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเกิดพลังงานบางอย่างเหรอ ฉลามบ้านนี้ก็ไม่รอดว่ะ คนสร้างก็โหดร้ายสร้างมาโหดเกิน เจ้า aircraft นายโหดจริงๆฉันยอมรับเลย ไม่มีบ้านไหนที่รอดเลยเนี่ยโอ้โห
เนี่ยฉลามโรงแรมก็โดไม่สมควรเกิดเป็นฉลาม
ตอนนี้นะครับอืม
โอ้ย เราต้องอ้วนๆแบบนายใช่ไหมถึงจะเป็นฉลามได้
ใช่ใช่ฉลาม
เวลาที่สมควรแล้วแหละ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะสรุปก็คือไม่รอดเลยเอ๊ะฉลาม
เป็นเวลาสมควรแล้ว
อะไร
ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สังเกตได้ไหมว่าเกมเนี่ยเราลงคลิปทุกวันโดยที่เราไม่ได้หยุดสักวันเลย
เฮ้ยไม่ใช่